มีดหมอหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนครับ มีราคาบูชา หนึ่งหมื่น บาทบวกลบนะครับขอดูได้เลย แต่ละเล่มแต่ละรายการรับประกันแท้ให้แน่นอนนะครับอันนี้ติดรางวัลมาแล้วก็ถ้ายังไม่ถูกใจมีให้อีกในตู้ด้านล่างครับผมนี่ นะครับ ทักมาเลือกได้เลยครับมาดูข้อมูลมาขอข้อมูลได้เลยนะครับมีแอดมินบริการให้อยู่นะครับเนี่ยคุยแชทได้เลยนะครับบัตรรับประกันแท้ มีให้แบบนี้เลย สนใจก็ติดต่อได้นะครับมาพูดคุยรายละเอียดก่อนนะครับแล้วค่อยกดสั่งซื้อกัน นะครับเนี่ย มาพูดคุยรายละเอียดก่อนแล้วค่อยกดสั่งซื้อกันได้นะครับผมนะเช่าหาบูชากันได้รับบัตรเครดิตนะครับบัตรเครดิตผมรับนะครับผ่อนกับทางร้านก็รับนะครับแต่ว่าผ่อนทางร้านได้แค่สามเดือน นะฮะผ่อนเสร็จก็เดี๋ยวส่งของให้ส่วนใครที่แบบบัตรเครดิตนะครับส่งบัตรเครดิตมารูดเสร็จปั๊บก็รับไปได้เลยครับผมนะครับรับไปได้เลยผ่อนได้ตามบัตรเครดิตที่ลูกค้านะครับจะผ่อนนะนะ บางคนได้สิบแปดเดือนนะครับผมนะครับมีเครื่องรูดบัตรเครดิตมีนี่นี่ ไม่ได้โกหกนะครับนี่มีข้อมูลชัดเจนนะครับ นะฮะหน้าร้านมีชัดเจนเนาะนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม โอเค แล้วพบกันครับ